ครับผมเฟรมนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงนี่ savvy Snail BB UV Protection เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะครับ
การที่จะสวยจะหล่อมันก็มีหลายปัจจัยมีหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการกินอาหารเสริมการดูแลตัวเองทาคงทาครีมอะไรพวกนี้จนผมได้ไปลองผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งตามท้องตลาดแต่ก่อนผมไม่รู้นะครับว่าแบบผิวเรามีการแพ้ง่ายไหมหรือว่า เกิดอะไรขึ้นกับหน้าเราถ้าเราใช้ไปผมลองใช้ไปหนึ่งอาทิตย์หน้าผมพังเละมากเกิดการหน้าลอกสิวขึ้นนะครับเป็นผดเป็นหนองเต็มหน้าเลย ใช้เวลาแก้ไขหน้าตัวผมเองเนี่ยเป็นเดือนนะครับผมก็จะดีขึ้น
จนมีรุ่นพี่ได้แนะนำตัวนี้มาครับผม เป็น บี บี นะครับ ของ savvy นั่นเอง ผมก็ลองไป search เน็ตดู ผมว่าอ่านสรรพคุณอ่านนู่นนี่นั่นผมว่าโอเค และที่สำคัญคือผ่านอย.แล้วได้ผมมั่นใจนะครับ และลองใช้ด้วยตัวเอง ผลที่ได้ออกมาก็นี่ครับ ผมใช้มา สักพักแล้ว ก็ปกปิดเรียบเนียนได้จริงๆนะครับ กันแดดได้ทันทีหลังทาเลยนะครับผม สูตรอ่อนโยน แม้ผิวแพ้ง่ายอย่างผมก็สามารถใช้ได้นะครับ
เหมาะมากนะครับสำหรับผิวแพ้ง่ายแบบ ผิวบางก็ใช้ได้นะครับผมเหมาะสำหรับผิวคนที่ทำเลเซอร์มาหรือว่าคนที่ทำหน้ามาหรือว่าเป็นสิวแบบผมนะครับผมก็ยังเหลือริ้วรอยสิวอยู่นะก็สามารถรักษาสิวได้ไปในตัวทำให้สิวแห้งเร็วขึ้นแล้วก็ทาตัวเดียวจบจริงๆนะครับได้ทั้งกันแดดรองพื้น เบสคอนซีลเลอร์หน้าไม่หมองระหว่างวันนะครับขาวเนียนใสปิ๊งไม่ขาวเวอร์นะครับขาวดูดีมีออร่านะครับขาวแบบกระจ่างใสดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับ
ส่วนผสมนะครับ หลักๆก็มีทั้งเมือกหอยทากน้ำแร่บริสุทธิ์ด้วยนะครับ มี การวิจัยมาเป็นเวลาสองปีนะครับ ว่าผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้จริงๆ ผมจะให้ดูเนื้อครีมนะครับ เนื้อครีมตัวนี้ก็ จะเป็นครีมสีน้ำตาลนะครับ
ก่อนบอกก่อนเลยว่าครีมตัวนี้แห้งง่ายมากทาไปแล้วจะแตกตัวเป็นละอองน้ำเลยจริงๆทาแล้วขาวทันทีเลยนะครับผม อ่ะดูที่มือผมเลยนะครับสีเขียวจะเห็นอย่างชัดเจนเลย กลิ่นหอมมาก เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะครับปกปิดรอยดำรอยแดงสะท้อนรังสี ยู วี เอ ยู วี บี ได้นะครับรังสีจากแสงอาทิตย์จากหน้าจอคอมพิวเตอร์จากแสงต่างๆในชีวิตประจำวันนะครับตัวครีมแห้งไวมากนะครับจะเห็นทันทีนะครับสีผิวแตกต่างป้องกันการเกิดฝ้ากระหน้ากระจ่างใสทันทีหลังทาเลยนะครับผมชุ่มชื้นได้ดีตลอดทั้งวันเลยนะครับผม
ครีมตัวนี้ ทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนได้นะครับผม ถ้าผมมาเจอตัวนี้เร็วกว่า ผมจะไม่ยอมไปเสี่ยงกับครีมอะไรต่างๆมากมาย ในท้องตลาดหรือว่าครีมที่ไม่ได้รับมาตรฐาน นะครับ ตัวนี้ดีจริงๆ ตัวเดียวจบ
คนเป็นผู้ชายนะครับก็ต้องการดูแลตัวเองเป็นธรรมดาแต่ก็ไม่ไม่ดูแลจนเวอร์ไปนะครับพกเครื่องสำอางนู่นนี่นั่นเกินไปแล้วก็ตัวเดียวจบจริงๆตัวนี้ง่ายๆเลย
ผมขนาดหน้าผมบางขนาดนี้คงไม่มีใครแพ้นะครับ
ก็ถ้าใครได้ ผลดียังไงก็อย่าลืมเข้ามารีวิวได้ใน ไลน์ หรือว่า ไอ จี ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับผม